วัดก่อนก่อนตัดเดี๋ยวเสียของ เดี๋ยวเพื่อ ตีขอบโตพี่น้อง แต่ว่าตีไม่ชัดตัวตับปุ่มมั้ง เป็นนาน DIY เอาเศษไม้มาตำโตพี่น้อง ดูตอกไม่พี่น้อง นี่ได้แล้ว อ่ะเอาไป เธอเก็บไม้ เล็กๆน้อยๆ จริงๆมันต้องเป็นไม้ชิ้นเดียวนะแต่ว่ามันไม่มีไม้ ถ้าได้เศษไม้สาวๆนี่ก็โอเค ซึ่งเดี๋ยวจะตัด ตัวนี้มาเสริมเลย ไม่ได้ลงซี่ที่นั่นน้องเออ นี่ คือไม่นั่งที่นี่ก็สีแดงนี่ไม่ต่างอะไรจริง สี่สิบห้าองศา นี่มันเป็นปากบังคับเสียดายวัวจัง แต่ไม่รู้จำหรือพี่น้องเอ้ย เป็นเรื่องมันทีนี้ดินโซ่มา ลืมดินโซ่พี่น้อง ดินโซ่ เดี๋ยวไปหาดินโซ่เดี๋ยว ไม่ ยอมคาดยอมเสียของ ข้าวจัก จ้า คือตัดปลาแต่เสียของ ปลาอย่างนี้แค่ น่าจะกลับตัว เส้นติดใน เอา อ่าเสียของจริงพี่น้องเออวัดปิด วัดปิดวัดปิดวัดปิด ปิดแกแกเคยได้แต่ว่าดีดีนี่ตัดตรงดีตัดตรงไม่ใช่ตัดที่ที่มาอุกจ้าพี่น้องเออ อ้ายเล่ไรมันปลือปลาดไปนิดนึงครับตังไหม ตัดตรงตัดตรง ตรงไปดึงเกี่ยวหลัง ได้จริงได้ เขาใช้วิธีการทำไปเลย ไม้ไม่เท่ากัน ไม่รู้จับหรือพี่น้องเออมันปลอมมันเก็บไม้มานี่ ไม่ใช่ว่าเจอเลยนี่ใช้ไม้มาทำ DIY นี่ สิ่งไหนที่เก็บก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้อง สิ่งไหนที่เก็บก็มากก็เป็นแบบนี้แหละ ไม่ได้ ไอ้พ่นไม้มันบาง เรียกใหม่ซะ อย่าให้ระกายเครื่องผิวโลกาเวลามาหนังนะ มันก็ได้ดี เวลาก็ตั้งแก้นไอ้ยา เวลาก็ตั้งแก้นจะได้หนึ่งแก้น ใช่ไหมพี่น้อง ตอกให้ดีไปเลย ฮ่า เนี่ยมันเสียข้องมาเนี่ยต้องออกอย่าไปฟื้นมัน มันแตกมันแตกแตก เดี๋ยวจะครอบนี่ ตอกตอกเลยตอกเลย ตอกแม่มันช้อนนั่นพี่น้อง เข้าใจนะคำว่าแม่มันช้อน อ่า ตัวตัวตัว ฝั่งนี้ได้ฝั่งนี้ได้ ฝั่งนี้ไม่พอตอกเลย ซึ่งถ้าผมว่าพอเราอุดปั๊บมันก็เตือน มันจ้อน เสียข้องเลยทีนี้ ตอกให้แน่นปึดไปเลย เอาไว้จับปึ๊ดไปเลย นี่ได้ไหม อันนี้ก็ร่วม ว่าไม่มีตะปู จับกันพี่น้อง ไม่รักรู้เลย ดูนี่รักรู้มันพี่น้องเออ เห็นไหม มันย้อน รักรู้ตัวความจับปึด รู้สึกมันรุ่มร่วม อืมอืม รู้กันรักรู้กัน อ่า เซ็ตไปหนึ่งโตแต่ว่าเดี๋ยว เนี่ยพี่น้อง หมายเนี่ย ข้อมาจากร้านร่ำรวยนี่หมายนี้ ซึ่งหมายเนี่ย เหมือนกันกับเป็นหมายเต็งแต่ว่าเป็นหมายเก๋าหมายเก๋าที่ว่า เขาไม่ได้ทำบ้านแต่ว่าหมายเนี้ย ข้างหน้าเนี่ย อ่าอันนี้เก็บมาร้านสมิธ คิวนี่เก็บมาจากร้านสมิธ ข้อก็เหมือนกัน นะข้อก็มาเอามาตีคิวซึ่งอันนี้คือหมายซักมาแปลเป็นหมายเก๋านะพี่น้องนะตอกริมเข้าไป โดยใจตอกไม่ตอกตะปูนะครอบอย่างเดียวแต่ตอกตะปูอันนี้ใจตอกริม จอรูจอรูถึงหอมริมหมายซัก อันนี้คือเศษหมายซักนะพี่น้องนี่นี่ตัวอยางอยู่ในร่างนี้ นี่เดี๋ยวมาปูเนี่ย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  ไม่ใช่ว่าหมายดีอะไรเนี่ยหมายเป็นตอนตอนเล็กๆเล็กๆเล็กๆเนี่ยเอามาเลย อืม ต่อเดี๋ยวข้างล่างเนี่ยจะคัดกันนะพี่น้องข้างล่างยังไม่ได้คัดที่ครอบยังไม่ได้คัดที่เดี๋ยวลงซี่เหลา เนี่ยเศษหมายซักนี่เดี๋ยว ที่ว่ามันแตกๆเนี่ยที่ก็ทิ้งเนี่ยเป็นเป็นฟ้าที่ก็ตีคว้าถึงเวลาก็ตีถึงถ้าว่าไม่ช่วยก็ตัดหัวออก ถึงมันกาลีมพอดีพี่น้อง นะ นะสั้นงานขืบขืบว่าที่ก็ทิ้งแล้วนะเราก็ตำบ้านไม่ได้แล้วเนี่ยมาแปะแบบเนี้ยพี่น้องเนี่ยเนี่ยเนี่ยตำตังมาแต่ยังไม่ได้ตีครอบตีคิวที่ ถือกันเนี่ยตีตีตีได้ที่ตัวอ่า อ่าห้าตัวเลยตีตั้มแบบว่ากายจะเซ็ตแล้วนะ นี่อยู่ตรงนี้พี่น้อง นี่ไอ้นั้นไม่ได้กัดที่อันนี้กัดอันเครื่องมือเดี๋ยวล่วงคิดซื้อมาเนี่ยพี่น้อง งดไปจ้องเบิ้นว่ามีหมากมีกระวานมี นี่ นี่นี่นี่เนี่ยกัด เดี๋ยวเร็ว จะเอากี่กี่เลื่อยนี่มาอุดตามรูนี้แต่พี่น้องเอ้ย เนี่ยกี่เลื่อยมาอุดตามรูนี้ตู้ครอบตุ่มกลางนี่อุดไอ้บางแล้วอุดไอ้เนี่ยนี่ครบนี่ต้องอุดไหมตรงนี้ ถึงได้แต่ว่าแรกๆถึงบอกควานขั้นมันจะได้เบิ้ลหมดเวลาลูกกามาหนังจะได้ไม่ ไม่ ทู่เสี้ยนหมายไม่ทู่หมายจักนี่ไล่ช่วยนี่ก็เรียก DIY อย่าลืมกดติดตามกันเดี๋ยวมาเล่ตอนลงที่เซ็ตพี่น้อง โอเคเดี๋ยวก็อุดก่อน